สวัสดีครับพี่น้องชาวพุทธและพี่น้องคนตื่นธรรมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดประเด็นเรื่องที่มีคน ออกมาพูดและก็พระรูปหนึ่ง พระมหาปรริญญาเก้ารูปหนึ่งออกมาพูดนะครับว่า กลุ่มคนตื่นธรรมเนี่ยเป็นกลุ่มอันตรายต่อพุทธศาสนานะครับทำให้เด็กเอาอย่างนะครับเพราะว่าอาจารย์เบียร์เขาพูดจากูกูมึงมึงพูดคำหยาบแล้วเด็กเอามาทำตามเอามาพูดมันจะทำให้เด็กเสีย นะครับทำให้เด็กมันเสียนิสัยนะครับติด นิสัยพูดกูมึงไปด้วยนะครับล่าสุดก็เห็นบอกว่า ไปพูดกับพ่อแม่กูกูมึงมึง ผมขอพูดคำนี้ครับตื่น คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายคุณจงตื่น แล้วก็ หลวงพี่ด้วยครับหลวงพี่ตื่นเถอะนะ อย่าหลับ ไอเด็กเนี่ย เด็กที่มันจะชั่วจะเลวมันขึ้นอยู่กับต้นขั้วของมันหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับต้นตระกูลของมันหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในครอบครัวมันหรือเปล่า ที่มัน มันกูมันมึงเนี่ยที่มันหยาบเนี่ยมันเกิดจากอะไรสันดานที่มันมีมาเนี่ยมันโดนปลูกฝังแบบไม่รู้ตัวหรือเปล่า พ่อแม่เขาพูดกันยังไงพี่น้องมันพูดกันยังไงกูมึงหรือเปล่าในบ้านเขาอะ คุณอย่ามาโบยดิ ลูกคุณไม่มีใครสอนคุณมันได้หรอก หลานคุณไม่มีใครไปบังคับให้มันพูดกูมึงได้หรอกนอกจากว่าพวกคุณนั่นแหละไปบังคับให้ลูกหลานคุณเอง หัดดิฝึกดิสอนดิ สติปัญญามีกันทุกคน ทำไมล่ะทำไมผมฟังอาจารย์เบียร์ทุกวันผมไม่รู้สึกว่าจะอยากจะพูดกูมึงอ่ะ ผมจะกูมึงกับคนที่ผม ดูไปแล้วว่าเออกูมึงได้กับเพื่อนฝูงสนิทกัน แต่ผมพูดกับผู้ใหญ่ผมก็ ครับผม ทำไมอ่ะ ทำไมผม ไม่เห็นจะต้องมานั่งซีเรียสเลยว่าลูกผมจะพูดคำหยาบไหม ลูกผมผมก็สอนให้ให้ดูอาจารย์เบียร์นะ การใช้ชีวิตนะลูก เราต้องใช้ชีวิตบนหลักความจริง แล้วทำไมลูกผมดูจนแล้วอยู่ๆทำไมลูกผมมาพูดกับผมพ่อครับแม่ครับแต่เวลามันพูดกับเพื่อนมันมันก็กูมึง เพราะอะไรต้นต้นตระกูลมันมาก็ต้นตระกูลผมนี่แหละเกิดมาก็กูมึงมาตั้งแต่เกิดอะ คำกูมึงมันมีได้ให้ได้ยินตลอดเวลาลูกอะ มันก็มีเก็บมาพูดอยู่แหละ ผมถามหน่อยเถอะอยู่ในสังคมบ้านนอกเนี่ยสังคมที่มัน ระดับผมเนี่ยระดับล่างๆจนๆเนี่ยผมถามหน่อย ไปคุยกับเพื่อนครับผมอะ มันจะมีคนคบไหม เพื่อนผมมันจะว่าผมกระเดะ นี่แหละคือสังคมสังคมของพวกผม มันจน มันไม่มีอารมณ์มาพูดเพื่อนครับน้องครับ มันไม่มีหรอกครับ พวกคุณก็พูดได้ดิ พวกคุณเกิดมาบนกองทอง ยิ่งพระด้วยยิ่งสบายเลยไม่ต้องทำงานหรอก ใส่ผ้าเหลืองก็มีเงินเอามีคนเอาเงินมาถวายอ่ะ จะต้องลำบากอะไรอ่ะพวกผมมันปากกัดตีนถีบมันต่อสู้ดิ้นรนเพื่อชีวิตรอดตลอดเวลามันไม่มีหรอกอารมณ์ที่มานั่ง เฮ้ยเพื่อนครับเฮ้ยเพื่อนครับ มันมีแต่กูมึงเนี่ยแหละมันคุยกันง่ายสุดแล้ว ถ้าลองผมไปพูดเพื่อนครับ มันไม่มีใครคบผมเข้าใจไหม ผมเข้าใจนะรุ่นลูกผมอะมันพูดกับเพื่อนมันกูมึงเนี่ย เพราะอะไร เพราะสังคมมันพูดอย่างนั้นเพื่อนมันพูดอย่างนั้นมันไปพูดเพราะกว่าคนอื่น เพื่อนฝูงก็เพ่งเล็งดิเพื่อนฝูงมันก็มองมันกระแดะดิแล้วมันจะมีเพื่อนคุยไหมล่ะ อย่าเอาสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้มาโบยให้คนอื่น ลูกคุณมันอยู่ที่ตัวคุณเองที่จะสอนลูกสอนหลานให้มันเป็นยังไงมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นจำไว้ด้วยแก่ๆกันแล้วมีสมองหรือเปล่า คิดให้ออก มันพูดตั้งแต่ไหนแต่ไรหรือยัง เหรอมัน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 ออกมาเนี่ยมันอยู่กับเพื่อนมันมันพูดครับผมตลอดเลยเหรอแล้วพอมาฟังอาจารย์เบียร์แล้วกูมึงเลยเหรอ กูว่าไม่ใช่อ่ะ มันเกิดมาตั้งแต่ต้นตระกูลมันแล้วแหละ อย่ามาหาโบยคนอื่นไม่อยากจะพูดคำหยาบกับ ใครเลยนะ แต่พอได้ยินมาแบบนี้แม่ผมรู้สึกแบบโอ้โห ตระกูลของพวกมึงนี่มันอยู่ตระกูลเทวดาหรือไงวะ มึงไม่รู้จักคำว่ากูมึงเลยใช่ไหม พระเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยใช้เลยใช่ไหมคำว่ากูมึงอ่ะ หรือว่า เกิดมาปุ๊บอยู่ในต้นตระกูลที่ดีอยู่แล้วเขาก็อยู่ในสังคมที่มันสูงอยู่แล้วเขาก็พูดครับผมครับผม โดยที่คุณไม่เคยลำบากคุณไม่เคยรู้จักชีวิตทุกข์ยากไง คุณก็พูดได้ไง กูพอใจที่จะพูดกูมึง เพราะกูรู้สึกว่ามันจริงใจดีกูไม่ต้องกระเดะดัดเสียงกูไม่ต้องกระเดะทำเป็นพูด ครับครับ ไอ้คำว่าครับผมคำว่ามารยาทอ่ะผมจะใช้กับคนที่ผมมองไปแล้วควรจะใช้ คำว่ากูมึงผมก็รู้ว่าควรจะใช้ที่ไหนผมก็สอนลูกผมเหมือนกันว่ามึงจะพูดแบบไหนก็ได้ลูก แต่เราต้องมีสัมมาคารวะพูดกับผู้ใหญ่ก็อีกแบบนะลูกพูดกับเพื่อนเพื่อนก็อีกแบบนึง เราต้องแยกให้ได้นะลูกอย่าลามปามแค่นี้เองลูกผมมันก็ไม่พูดลามปามกับใคร ทำไมอ่ะทำไมลูกคุณคุณสอนไม่ได้เหรอคุณไม่มีปัญญาเหรอแล้วมาโทษคนอื่นเหรอ เฮ้ย มันไม่ได้ บ้าไปแล้ว แกจะเข้าโลงจะตายกันอยู่แล้วยังคิดไม่ได้เรื่องแค่นี้ มาโบยให้คนอื่นมาโทษคนอื่น โอ้โห กล้าตีไหมลูกอ่ะ กล้าด่าไหมลูกอ่ะ แล้วเวลา พ่อแม่มันทะเลาะกันมันพูด ตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้เหรอไม่ใช่พ่อแม่มันกูมึงเหรอ ให้ลูกมันได้ยินตั้งแต่เกิดเหรอ ฝากไว้ด้วย เอาสมองที่เหลืออยู่อ่ะก่อนจะตายอ่ะคิดให้ออกแล้วไปสอนลูกให้ดีอย่ามาโทษคนอื่น